ชุมชนที่มีคนแจวแบบนี้ได้สักกี่คนคะเนี่ย
สวัสดีครับ นี่ผมจะมาแจก
ที่ยังแจวเป็นอยู่เนาะ
ขอบคุณทัศลัตนะครับ นี่ ตอนแรกเลยก็เป็น Hitachi นะครับ สี่ห้าหนึ่งห้า ทุกคนต้องเคยใช่ไหม เออ ใช่ นี่ มาคนนี้เลย
ตอนนี้เราขึ้นมาบนแพนะคะ
นี่ผมจะมา
หรือว่า
แจกครับ แต่ว่าผม ไม่ได้แจกหรอกผมอาจจะเอา
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
ผมว่า พวกผมขี้เกียจแจกอะเขาว่าเขาว่า หัวว่าดาวหัวว่าเกลียนผมผมแบบไม่แจกแล้ว เออ
นี่นี่ได้กินแน่นอน
ของที่สองนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศดีมาก
นี่ อันนี้นี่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  นั่นคือตู้สันติรัตน์ใน นี่ อันนี้ อันนี้ขบวนสุดขบวนท้ายเลยท้ายขบวนเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ นี่สายฟ้าคือ โอ้ยเท่มากเลยมีมีสามารถปิดประตูได้ด้วย มีปิดประตูได้ด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็ขบวนที่สองอ่ะอันนี้คือ นี่คือเก้าอี้ที่สำหรับคนนั่งวีลแชร์เนี่ยมีป้ายด้วย มันไม่ชัดเท่าไหร่ อันที่สามนี่ตู้อันนี้คือตู้ธรรมดานะ นี่ นี่ก็ อันนี้คือรถ นี่ไง power car โห power car ของขบวนทัศน์รัฐเอง
ก็คือ
รถคันสุดท้าย นี่ อันนี้คือรถและอาหาร สุดเท่มากเลย เนี่ย อันนี้กดไฟฟ้ามันเป็นเป็นเป็นประตูละ อันนี้คลิปนี้ไม่ได้แจกนะเขาผมจะเอา ยูทูบช่องอื่นอะมาแจกสนิทก็ บ๊ายบาย